สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะยังสงสัยใช่ไหมว่าคน Gen S ที่ GC พูดถึงกันมาตลอดเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลย เจอแล้วคน Gen S คนแรก สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์ค่ะ
เห็นถือแก้วน้ำอยู่ ทำไมถึงเลือกใช้แก้วน้ำที่ใช้ซ้ำได้ล่ะคะ
เพราะว่ามันพกพาสะดวกค่ะ แล้วก็แบบว่าเวลาเราไปกินน้ำที่ร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้านำแก้วส่วนตัวมาก็จะลดราคาแบบห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นการแบบไม่สร้างขยะให้กับโลกเราด้วย
เจอแล้วคน Gen S คนที่สอง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อธีรวิทย์ครับ เป็นพนักงานออฟฟิศแถวเนี้ยครับ
ทำไมถึงเลือกใช้แท็บเล็ตแทนการใช้กระดาษล่ะคะ
อ๋อก็จริงๆ เมื่อก่อนก็ใช้กระดาษจดงานอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกครับ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นแท็บเล็ตก็รู้สึกว่าสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยพกพาง่ายดี แล้วก็ช่วยเรื่องลดการใช้กระดาษด้วยครับ
เรามาต่อกันที่หน้าตู้ U-Turn Drop Point กันดีกว่า ตู้ทิ้งพลาสติกจาก GC นั่นไง มีคนกำลังเอาขวดพลาสติกมาทิ้งพอดีเลย เข้าไปคุยกับเขากันเถอะ
พี่ชื่อพีรดาค่ะ ขยะพวกนี้มาจากบ้านพี่เองค่ะ ที่บ้านพี่คนเยอะใช้ขยะแบบนี้เยอะ พี่ก็เลยเก็บแยกไว้ต่างหาก ก็เพราะว่าตู้นี้มันเป็นตู้รีไซเคิลและขยะพวกนี้นะคะ มันสามารถนำไปรีไซเคิลช่วยลดโลกร้อนไปด้วยกันไงคะ
เห็นไหม คน Gen S ที่ GC พูดถึงจะเป็นใครก็ได้ แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวของคน Gen S มากขึ้น อย่าลืมมาที่งาน GC Sustainable Living Symposium สองพันยี่สิบสี่ ยั่งยืนไม่ยาก ซึ่งภายในงานจะมี Gen S Stage เวทีที่จะสร้างแรงบันดาลใจและความรู้ เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอน แล้วเจอกันนะ